สวัสดีค่ะ จอยโรงน้ำดื่ม P.A ค่ะ วันนี้วันที่ 6 เมษายน 2563 เป็นการเปิดไลน์ผลิตครั้งแรกของโรงน้ำดื่ม P.A ตั้งแต่มีวิกฤตโควิด-19 ทำให้กลุ่มลูกค้าของจอยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรงแรมรีสอร์ทปิดตัวลงส่งผลทำให้โรงน้ำดื่ม P.A มียอดขายที่ลดมากหรือแทบไม่มีเลย แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสค่ะ ทางเรานะคะได้ปรับการตลาดใหม่ เป็นโปรโมชั่นส่งน้ำดื่มสะอาดถึงบ้าน และรวมไปถึงเราได้มียอดในการบริจาคจากคนที่ต้องการบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ ทำให้เรานะคะได้มียอดการสั่งซื้อ จอยขอขอบพระคุณทุกยอดไม่ว่ายอดเล็กหรือยอดใหญ่ทำให้ทางโรงน้ำดื่ม P.A ได้มีรายได้ให้กับน้องๆในการเปิดไลน์ผลิตในครั้งนี้ จอยซึ่งเป็นตัวแทนของโรงน้ำดื่ม P.A ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ